สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมก็ขอแสดงความดีใจกับแม่อุดรนะครับ เล่าบริยู จังหวัดอุดรครับ แต่ว่าแม่ชื่ออุดร เมื่อกี้ผมบอกว่าผมขอแสดงความดีใจกับแม่ เพราะว่าแก ถูกเลข 04 แกไม่ได้ถูกเลข 843 นะครับ แกไม่ได้ถูกเลข 61 แต่แม่อุดรครับ แกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 3 ครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 3 ครับ เลข 781904 แกบอกว่าแกถูกเลขรางวัลที่ 3 ได้เงิน 204,000 ผมก็มาดูนะครับนะว่า ผมก็ไปกดเบิงไหม ว่าเลขที่เราบอกมามันมีบอ ผมก็ไปกดเบิง มีครับ เป็นรางวัลที่ 3 รางวัลละ 80,000 แล้วแกก็บอกว่าแกได้ 240,000 80,000 จากใบเนาะ8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 24 แกถูกลอตเตอรี่ 3 ใบครับ แกไม่ได้บอกนะว่าแกถูกจากใบ แต่แกบอกว่าแกได้รางวัลที่ 3 ได้เงิน 240,000 ผมก็ว่า 240,000 80,000 แสดงว่าแกถูกลอตเตอรี่ 3 ใบ ผมเลยอยากรู้ว่า แม่อุดรเนี่ยคือแกถูกลอตเตอรี่ ไอ้เลขที่ว่าเนี่ย ลงท้ายด้วย 04 คือแกถูกมาจากไหน แกก็ทักมาบอกผม ว่าแกถูกเลขจาก ที่ว่าผมไปเขย่าเซียมซีอยู่ที่กระท่อม บ้านจบก ที่ว่าผมไปเขย่าเซียมซีได้เลข 15 กับ 04 แกไปซื้อลอตเตอรี่ครับ แกไปซื้อลอตเตอรี่ทั้ง 15 และก็ 04 แต่ว่ามันบังเอิญว่ามันเป็นเลข 904 เป็นรางวัลที่ 3 อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับกบนา แต่อาจจะเป็นโชค อาจจะเป็นดวง หรืออาจจะเป็นวาสนาของแม่อุดรของแกก็ได้ ซึ่ง ผมไม่เกี่ยว อาจจะเป็นโชคของแกบังเอิญถูกเลขก็ได้ แต่แม่อุดรครับแกบอกว่า แกดูคลิปที่ว่าผมเขย่าเซียมซี แกก็ไปจด 15 แล้วก็ 04 แล้วแกก็เอาเลขครับไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วแกก็บอกว่าแกก็ได้โชคตามนั้น อันนั้นคือแกบอก แกก็ดูแล้วก็แกก็ได้โชค อันนั้นอาจจะเป็นอานิสงส์อาจจะเป็นโชค เป็นดวง หรืออาจจะเป็นประมาณว่า วันเวลาอันที่เหมาะสมของแก แกก็เลยได้โชคก็ได้ครับ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญของแกก็ได้ นั่นแหละครับ วันนี้ครับที่ว่าผมมาพูดเนี่ยหลายๆคนก็ต้องว่าเอามาบอกเห็นยัง ไม่มีประโยชน์ นี่ก็คือผมอยากจะบอกว่า ถ้าเราแสดงความดีใจหรือยินดีกับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ สักวันหนึ่งผมคิดว่า โชคอาจจะวิ่งเข้าหาเราก็ได้ครับ บ่แม่นว่า เขาถือเลขมาแล้วเอามาบอกเห็นยังมันไม่มีประโยชน์คือสำหรับผมผมก็คิดว่ามันกับแมนครับไม่มีประโยชน์จริงๆ แต่นี่คือมันเป็นความบังเอิญแล้วก็เป็นโชคของแกครับ แล้วแกก็มาเล่าให้ฟังแล้ววันนี้สิ่งที่สำคัญครับ ผมก็เลยถามแม่อุดรว่า แล้วงวดวันที่16 ธันวา67แม่จะซื้อตัวไหน แม่จะซื้อเลขนะครับงวดนี้ แม่จะซื้อเลข815 915นี่คือเลขที่ว่าแม่อุดรแกจะซื้อครับ815 915ลองดูครับเผื่ออาจจะได้รางวัลที่3เหมือนกันกับแม่อุดรก็ได้ บางคนอาจจะไม่ได้ฟังครับว่า เลขออกแล้วมีแต่คนถือเป็นแสน บางคนก็ไม่ได้ฟังครับผมก็ไม่ว่านะครับเนาะเพราะว่าดวงของคนเราครับมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่อุดรมากๆครับที่ว่า เอามาเล่าให้ผมได้ฟังนะครับนะว่าแกก็ได้โชคจากหลวงปู่ นะครับ แกก็เช่าตู้ผมมงคลผมไปก็2รอบนะครับแต่ว่าผมไม่เคยคุยกับแกนะนี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าแกถูกเลขลอตเตอรี่ นี่คือเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ว่า คือแกก็ถูกเลขอื่นครับคือ2ตัวท้าย3ตัวท้ายแต่แกไม่เคยถูกเลขรางวัลใหญ่ๆแบบนี้มาก่อน อาจจะเป็นโชค ถึงวันเวลาเป็นโชคของแกครับแกก็เลยได้โชค วันนี้ครับแกบอกว่า งวดวันที่16ธันวาคมนี่คือแกจะไปซื้อเลข815 915ครับ ลองไปซื้อตามแกดูครับอาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆเหมือนกับแม่อุดรก็ได้ งวดนี้ครับแกก็ได้เช่าตู้ของผมไป เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันแกก็อธิษฐานว่า ขอให้ผู้ขาถือเลขถือลอตเตอรี่เด้อสิได้เอาเงินมาเช่าตุ้มกับลูกหลาน นั่นครับอานิสงส์ของแก แกบอกว่าให้ได้ถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์เด้อจะได้มาเช่าตุ้มกับกบนาสักตุ้มสองตุ้มแต่แกได้เยอะมากกว่านั้น ครับ แล้วแกก็เช่าไปประมาณหนึ่ง ผมลืมเล่าความฝัน ความฝันของแม่ครับแกบอกว่าแกฝันเห็นพระ แกฝันเห็นพระรูปหนึ่งครับ แกไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงแต่แกฝันเห็นพระรูปหนึ่ง นั่งอยู่ในกระท่อม แล้วนั่ง <coughs> หันหลัง ให้กับแม่ แม่พยายามเรียก เท่าไหร่พระรูปนั้นก็ไม่หันนะ ในความฝันไม่หันหน้ามาเลยหันแค่หลัง แม่ก็เรียกเรียกตั้งนานเรียกตั้งนานแล้วก็พยายามเรียกเท่าไหร่ก็เรียกเลยคือ ผมเลยถามว่า ในกระท่อมในเถียงนาหรือใน ที่เราฝัน ฝันที่ไหนครับ แกบอกว่า สงสัยแกจะคิดมากตรงที่ว่าแกดูผมไปเขย่าเซียมซีในกระท่อมบ้านจบก แล้วแกคิดว่าความฝันน่าจะอยู่ในตรงนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นกระท่อมเก่าๆตรงที่ว่าผมเคยไปขอ5 ปีที่แล้ว แกบอกว่ามันเป็นกระท่อมเก่าๆแล้วแกก็ขึ้นไปบนกระท่อมแล้วพยายามจุดธูปแล้วก็เห็นพระ นั่งเคี้ยวอะไรสักอย่างครับนั่งเคี้ยวอะไรสักอย่าง พยายามเรียกปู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 เรียกเยอะมากแต่แกก็ไม่หันกลับมา นั่นแหละครับ แกหันหลังให้แกก็เลยถูกเลขท้ายบ่นะครับเนาะเลขท้ายกลับกลายเป็นรางวัลที่3ผมก็ขอแสดงความดีใจกับแม่อุดรด้วยครับ โชคลาภอาจจะเกิดไม่เหมือนกัน อย่างน้อยครับมันเป็นปาฏิหาริย์สำหรับแม่แก ผมถามเผื่อนะครับว่าถ้าหากว่าทุกคนได้ฟังถึงอยู่ตรงนี้ แม่อุดรครับแกเช่าตุ้มของผมไปหลายรอบเช่นเดียวกันแล้วแกก็ ขึ้นขันห้า ตั้งแต่วันแรกที่เอาไปครับ ธูป5 ดอกเทียน5 เล่มดอกไม้5 คู่แล้วก็วางใส่จานแล้วก็ เอาตุ้ม ใส่ไว้ในพานแล้วก็เอาไว้บนหิ้งพระ3 คืนครับก่อนที่ว่าแม่จะเอาลงมา แกก็ใส่คอบ้างไม่ได้ใส่คอบ้างครับแกก็ไม่ได้ยึดติดประมาณนั้นครับแกก็ พกติดตัวบ้าง แล้วแกก็ ทำ วันพระ หมายถึงว่ายกขันห้าวันพระ บ้าง วันพระก็ไม่ได้ยก วันพระยกบ้างไม่ได้ยกคือแกก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ถ้าหากว่าเราไม่ยกก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำตามที่ว่าเราสะดวกแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง แม่แกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับแล้วแกก็เช่ากับผมไปนานนะครับตั้งแต่แรกๆครับตั้งแต่ ครั้งแรกๆเลยและแกก็ทำอย่างนี้ครับแกก็สั่งกับผมไปประมาณ 2-3 รอบแล้วแค่นั้นเองครับงวดนี้แกก็สั่งเยอะพอสมควรครับ ใครที่ว่าสนใจหรือว่ายังสอบถามทักมาได้ครับแต่หากว่าหมดเขตผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่อุดรมากๆครับลองเอาเลขครับไปซื้อลอตเตอรี่ดูอาจจะได้โชคเหมือนกับแม่แกก็ได้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยครับที่ว่าแกยกขันห้าแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อครับไม่ได้ให้ทุกคนงมงาย แต่บางคนอาจจะเจอปาฏิหาริย์ในคนละรูปแบบนะครับเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนได้โชคไม่มากก็ให้ได้นิดนึงก็ยังดี ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมานครับ16 ธันวาคม 67